สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อพลอย เป็นสาวสวยตัวเล็กผิวขาว หน้าออกหมวยๆ อายุ 25 เพิ่งจะแต่งงานอยู่กินกับสามีพี่ตั้มได้ไม่ถึงปี พี่ตั้มสามีของหนูอ่ะ เป็นชายหนุ่มร่างเล็ก นิสัยดี เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่ดูด แต่เสียอย่างเดียว เรื่องบนเตียงไม่ค่อยได้เรื่องสักเท่าไหร่ ดูเหมือนเขาอ่ะจะไม่เคยต้องการเรื่องแบบนี้เลย ขนาดคืนวันแต่งงานอ่ะ เขายังไม่แตะต้องเนื้อตัวของหนูเลย ส่วนมากหนูอ่ะต้องเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเกือบทุกที แถมยังไม่ทันที่นกกระจอกจะกินน้ำอ่ะ พี่ตั้มอ่ะเขาก็ถึงเส้นชัย ทิ้งหนูไว้ให้อยู่กลางทาง ให้อารมณ์เสียตลอด แล้วเย็นเนี้ย ขณะที่หนูกำลังยืนทำกับข้าวอยู่ พี่ตั้มก็พาหลานชายของเพื่อนสนิทของเขามาแนะนำให้หนูได้รู้จัก หลานชายของเขาอ่ะหน้าตาดีมาก ไม่น่าเชื่อเลยว่าหลานชายของเพื่อนสนิทของพี่ตั้มคนนี้จะเข้ามาเปลี่ยนโลกที่แสนจะจืดชืดธรรมดาของหนู ให้มีสีสัน มีชีวิตชีวา ปาตังก้า ปาตังกี้ พลอย นี่หลานชายของเพื่อนสนิทพี่เองนะ เขาชื่อโจ อายุ 20 จะมาขออาศัยอยู่คอนโดเดียวกับเราสักพักหนึ่ง ช่วงที่รอเอกสารบางอย่างจากมหาลัยเก่า เพื่อไปทำเรื่องเรียนต่อต่างประเทศที่สถานทูตอ่ะ หนูก็มองหน้าโจด้วยใจที่เต้นระทึก สวัสดีครับน้าพลอย ผมมาขอรบกวนอยู่ด้วยสักพักนะครับ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ทำตัวตามสบายเถอะนะ นึกว่าเป็นบ้านของตัวเองก็แล้วกัน น้าเป็นคนชิลๆ สบายๆ หนูตอบโจด้วยสีหน้าที่แดงก่ำ เพราะใบหน้าของโจช่างหล่อเหลาเร้าใจ ยิ้มทีใจแทบละลาย แถมหุ่นน่ะยังสูงใหญ่บึกบึน แบบพวกนักกีฬา เกินวัยรุ่นที่อายุ 20 ทั่วไป พอโจยืนคู่กับพี่ตั้มแล้วอ่ะ ตัวของพี่ตั้มอ่ะสูงแค่ไหล่ของโจเองอ่ะ ดูแล้วโจใหญ่กว่าพี่ตั้มเยอะมาก จนหนูชักอยากจะให้พี่ตั้มอ่ะตัวใหญ่ๆเหมือนกับโจ แล้วคืนนั้น หลังจากทำอาหารเสร็จ แล้วก็กินข้าวกันเสร็จ หนูก็เข้าไปอาบน้ำ แล้วก็เดินออกมาจากห้องน้ำในชุดผ้าคลุมสีขาว แล้วก็เดินสวนกับโจที่กำลังจะเข้าไปอาบน้ำต่อจากหนู เขาอยู่ในชุดออกกำลังกาย เสื้อกล้ามสีขาวกางเกงขาสั้น เหงื่อเขาชุ่มตัวไปหมด จนหนูเห็นหุ่นที่ล่ำบึกของเขาแล้ว ถึงกับใจสั่นขาสั่น พานจะหมดแรงเอาดื้อๆ จะอาบน้ำเหรอจ๊ะโจ หนูทักทายเขาด้วยใบหน้าที่แดงก่ำ ครับนะพลอยใส โจก็ยื่นหน้ามาข้างๆหนู สายตาของเขาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะ น้าพลอยใสเนี่ย ผิวสวยหุ่นดี เหมือนกับแฟนเก่าของผมเลยนะครับ ผมเห็นน้าพลอยใสแล้วคิดถึงแฟนขึ้นมาเลย โจพูดเบาๆที่ซอกคอหนูจนหนูขนลุกเหรอจ้าโจ หนูตอบโจด้วยเสียงที่สั่นเทา แล้วหนูก็รีบดึงเสื้อคลุมสีขาวของหนูมาปิดตัวไว้ให้มิดชิดกว่าเดิม แล้วก็เดินออกมาจากตรงนั้น แต่โจก็ยังหันหลังมามองหนู จนหนูเดินลับสายตาไป โจมองหนูด้วยสายตาของนักล่าชัดๆ ขนาดพี่ตั้มยังไม่เคยมองหนูด้วยสายตาแบบนี้เลย ไม่น่าเชื่อเลยว่าสายตาแบบนี้ที่มองหนูจะเป็นสายตาของหนุ่มอายุ20 มันเหมือนสายตาของคนที่มากประสบการณ์ ช่ำชองในความรัก สายตาของเขาที่มองหนูทำให้หนูถึงกับใจสั่น รู้สึกบางอย่างขึ้นมา จนต้องเข้าห้องไปสะกิดพี่ตั้ม ให้ตื่นขึ้นมาทำกิจกรรมบางอย่างกับหนู แต่พี่ตั้มก็ทำให้หนูผิดหวัง เข้าเส้นชัยไปก่อนอีกตามเคย ทิ้งหนูไว้อยู่กลางทาง จนหนูอยากจะตั้งฉายาให้พี่ตั้มว่าพี่ตั้ม10 วิ จะรีบถึงเส้นชัยอะไรกันนักกันหนา อารมณ์เสีย หลังจากวันนั้นผ่านไปเกือบ2 สัปดาห์ โจกับหนูก็สนิทกันมากขึ้น โจเป็นเด็กหนุ่มที่เก่งและก็ฉลาดมาก มีความเป็นผู้นำสูง หนูกับเขามักจะออกไปทานข้าวด้วยกันบ่อยๆ จนมีอยู่วันหนึ่งพี่ตั้มโทรมาบอกหนูว่าคืนนี้มีงานด่วน ให้หนูทานข้าวได้เลยไม่ต้องรอ คงจะกลับเช้า หนูกับโจก็เลยอยู่กันตามลำพัง วันนี้โจช่วยหนูทำกับข้าวด้วย โจมากระซิบที่ข้างหูของหนูเบาๆ น้าพลอยครับ น้าพลอยชอบกินมะเขือยาวไหมครับ แล้วหนูก็เห็นมะเขือยาวที่โจถือมา อยากจ้ะ น้าอยากกิน งั้นเดี๋ยวผมจะทำมะเขือยาวชุบแป้งทอดให้น้ากินนะครับ พอทำเสร็จพวกเราก็ทานข้าวกัน2 คน แล้วโจก็ให้หนูชิมมะเขือยาวที่เขาทำ อร่อยไหมครับน้า อร่อยจ้ะ พอดีปากพอดีคำน้าเลย แถมรสชาติก็ดีอีกด้วย น้าชอบ โจก็ยิ้มแก้มแทบปริที่หนูชอบมะเขือยาวของเขา หลังจากทานข้าวเสร็จหนูก็เข้าไปอาบน้ำต่อจากโจ กลิ่นของโจ ยังติดอยู่ในห้องน้ำอยู่เลย เป็นกลิ่นสปอร์ตแบบผู้ชาย หนูได้กลิ่นแล้วรู้สึกคึกคักยังไงก็ไม่รู้ บอกไม่ถูก พออาบน้ำเสร็จ หนูก็ใส่ชุดคลุมสีขาว แล้วก็มีผ้าผืนเล็กพันผมไว้ เดินออกมาจากห้องน้ำ มานั่งที่โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วหนูก็ไดผมที่มันเปียกอยู่ โจก็มาขอช่วยหนูไดผม ให้ผมช่วยไดผมให้น้านะครับ ก็ได้สิจ๊ะโจ ถ้าอยากทำก็ทำสิ เอาเลย แล้วโจก็หยิบไดร์เป่าผม มาเป่าผมให้หนู แล้วพลอยนี่ผิวสวยหุ่นดีเหมือนแฟนเก่าของผมเลย โจพูดแบบเดิมอีกครั้ง พรุ่งนี้ผมก็ต้องเดินทางไปเรียนต่อต่างประเทศแล้ว คืนนี้ผมขอปฏิบัตินะ ให้ผมช่วยทาครีมให้น้าพลอยได้ไหมครับ หนูก็มองหน้าโจแล้วก็ใจอ่อน ได้สิจ๊ะ อยากทำก็ทำ เอาเลยจ้ะ แล้วโจก็ยื่นมือหนาของเขามาทาครีมให้กระร่างบางนุ่มของหนู แถมยังยื่นใบหน้าหล่อเหลาคมคาย มากระซิบเบาๆที่ต้นคอ จนหนูขนลุกซู่ นะครับ น้าสวยเกินปุยมุ้ยอ่ะ ผมอดใจไม่ไหวแล้ว จะเป็นไรไหมถ้าคืนนี้ผมจะคิดว่าน้าเป็นแฟนเก่าของผม หนูก็ตกใจทำตาโต รีบลุกขึ้นจากโต๊ะ นี่โจ โจพูดอะไรแบบนี้กันนะ พูดแบบนี้กันนะได้ยังไง แล้วหนูก็รีบหันหลังกำลังจะเดินกลับเข้าห้อง โจก็เอื้อมมือหนามาคว้างมือบางนุ่มของหนูไว้ แล้วรีบดึงร่างของหนูเข้ามากอด ผมชอบน้านะครับ เขายื่นหน้าเข้ามากระซิบเบาๆที่ข้างหูหนู แล้วก็จ้องตาหนู จนหนูต้องหลบสายตาด้วยความเอียงอาย อย่าหลบสายตาของผมสิครับนะ น้ารู้มะว่าหลงทางเสียเวลา หลงสบตาผมเสียการทรงตัว เป็นอย่างที่โจเขาพูดจริงๆด้วย ตอนนี้หนูทั้งใจสั่นขาสั่น เสียการทรงตัวไปหมด ถ้าไม่อยู่ในอ้อมกอดของเขาตอนนี้นะ คงจะต้องทรุดตัวลงไปนอนกับพื้นแล้วแน่ๆเลย แล้วหนูกับโจก็สบตากัน นะครับ ผมรู้นะครับว่าน้าต้องการอะไร สายตาของน้า มันปิดบังผมไม่ได้หรอก จากนั้นโจก็ค่อยๆยื่นหน้าหล่อๆของเขาเข้ามา จูบหนูแบบอ่อนโยน ตอนแรกหนูก็ไม่ยอมให้เขาจูบ แต่ผ่านไปได้แป๊บเดียว หนูก็ตอบสนองเขา จากนั้นเขาก็ค่อยๆยื่นมือของเขาเข้ามา ดึงผ้าที่ผูกชุดคลุมสีขาว ที่มัดเป็นปมเอาไว้ จนปมคลายตัวออก และชุดคลุมสีขาวของหนูก็หล่นไปกองที่พื้น จากนั้นโจก็เติมเต็มสิ่งที่หนูไม่เคยได้รับจากพี่ตั้ม จนโจพาหนูไปถึงเส้นชัย สติของหนูหลุดลอย หนูไม่รู้เลยด้วยซ้ำไปว่าคืนนั้นโจพาหนูไปถึงเส้นชัยกี่ครั้ง หนูรู้อยู่อย่างเดียวว่าหนูมีความสุขมาก และวันรุ่งขึ้นโจก็บินไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ โดยที่มีหนูไปส่งที่สนามบิน เรื่องนี้หนูไม่เคยบอกใครเลยนะคะ ทุกคนฟังแล้วช่วยเหยียบแล้วก็เก็บไว้เป็นความลับด้วยนะคะ ไม่งั้นหนูจะฉาบคุณ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ